อ้าวสบายดีเนาะ FC เนาะมื้อนี้บ่แทนสิแกงปลามื้อนี้เอาอีปลาวันนี้นี่บ่แนสิแกงปลาทูเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้แนเฮ็ดสูตรใหม่เฮ็ดสูตรใส่น้ําก้อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แม่นสูตรแบบระบบสดน้ําเด้อพี่น้องเด้อสูตรก้อนันแกงคือกันแต่ว่าระบบน้ําน้อยระบบอจําอันนี้ระบบอสดพี่น้องเอ้ยตัวนั้นันเอาาวนีจําเนาะแกงใส่อ่าอีหยังแม่ยกให้ FC เบิ่งนะ ยังใส่ผักคะพี่น้องเอ้ยผักคะหน่อแซ่บโหลดพี่น้องมาดิจัดตัวเอานี่พีพ่นอ้องอ่ะจุ่มเลยใจสะอาด

ส Dante, ุดไซนั่มปลาจักน้อยเฮ้ยโอเคพี่น้องเนี่พี่น้องเลยปรุงแล้วเอาน้ำปลาแดกใส่หน่อยหนึ่งนาะพี่น้องเนาะน้ำปลาแดกใส่หน่อยหนึ่งให้มันนานพี่น้องเลยให้มันมีกลิ่นแบบแซ่บเ เ้พ่อพี่น้องเสียดายไปเก็บเลยเสียดายกินยาวนานเนาะพี่น้องเนาะต้องกินยาวนานโอ้ท่านีก็มีกินหอมเลยพี่น้องเลยมีกินหอมสวยออกมาเลยเริ่มมีกินแล้วพี่น้องเพื่อนแกงใส่น้ำม้ส้มนาะพี่น้องเนาะแกงใส่น้ำม้ส้มแซ่บพี่น้องอ นี่พี่น้องเอ้ยพดคักพดแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะน้ำเดือดเลยพี่น้องนี่เบิ้งให้เบิ้งเกะกะเนาะนี่น้ำเดือดแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำพดแล้วนี่ในเมื่อน้ำพดแล้วกะเบยเตียนกะเสียเอาปลาลงพี่น้องมั้ยเนี่เอาปลาลงพี่น้องเอ้ยปลาลงเลยปลาลงเลย Long khao bay mẹ mẹ xếp xe bơi xe Xếp sang là tên kín nữa xe mua cà tạp nón xe mô cà tạp nón nón bận tang sử hai bài diễn ra ở kỳ người xe cà tạp nón điện ngay cho anh nào em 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 Con bắt mày vừa nóng, con nhằm một tay tuyết cho đi chơi rồi Over bố mày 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 xài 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 mày mày เส็ปเลยเพือพ um, ี ục ục. Ah. Set, đến đến ่น้องเนนบันไกลน่าเลยบัตรอี่อาผาใส่ทาใส่คน้องยุบลกได้ของเสบได้ไหมได้พี่น้องเ แล้วก <es> anyway, ็ดังไฟแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะดังไฟมันอันนั้นคือเกาพี่น้องหาานห่มเนื้อยังเรียบร้อยเลยพี่น้องเป็นกันแสงกินเค็มเรียบร้อยมันจะทำสุกอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะสุกแต่เดียวเมื่อสุกก็เอาเครื่องเทศเครื่องหอมใส่จุกแบบอ่า โอ้บเตี้ยนแพรควันเนาะพี่น้องเนาะถือควันไฟนี่บมื่อไรเลยตายบเตี้ยนอักเสบเลยโอ้พดแล้วพี่น้องเลยพดแล้วพดแล้วนี่แต่ว่ายังบ่ทันสุกเด้อพี่น้องเลยเห็นว่าพดก็ได้เพราะว่าเพิ่งเอาลงปลาบางยานแต่มันก็พดตักพดแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะปลาทูบ่ต้องย่านเปลือยพี่น้องมันบ่เปลือยอยู่แล้วเพราะวมันนี่นั่งหนาๆผันปลาอื่นนี่คนบ่ได้อันนี้ปลาทูนี่คนได้พี่น้องไง เรื S <S ่องอักตตาบนะอูขุมูร์ม่างตับรูเก็ตย่างตวายูยายตขวนวนั้ยังั่รูเก็ตโอเคไย่าไตละมีอะไเพิตัหก็เลย

มันทันสุกปานได้งอมีให้โจทย์้นั่งมันเสด็จน้อยนึงพี่น้องเฮ้ยงอมีกจังน้อยพี่น้องจังน้อยไก่ไก่สิได้ยถ่าเลยน้องพี่น้องเนาะไก่สิได้ที่เลยพี่น้องเลยแต่ว่าทำนี้ก็สุกแล้วเทียนี้มันทันกินเลยจังน้อยอีกพี่น้องแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึงโอ้บัดนี้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยสุกลุบมือสุกกับมัดทำนี้เลยน้องพี่น้องเนาะอ้าวเอาเครื่องเครื่องหอมลงมาบัดนี้หอยใส่หอยใส่เออ อยู่ยืนตรงแบบนี้เดี๋ยวใส่บัตรนี้พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยบัตรนี้บัตนี้การแต่งกินของบาสิเทียนกัสิ้นสุดตอนนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นอะไรซีซันพี่น้องตบถ่ายด้วยเครื่องหอมเนาะพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้กับบุฟเยังหลากหลายพี่น้องเอ้ยผักกด้ยไหลกดแยเส่กดซยแซลมอนไเนาะพี่น้องเนาะใบกันกัแต่งกินโบเป็นดอกพี่น้องอ่าแต่งให้น้องๆให้แม่สานีกกัน้องๆเพื่อนก็สามารถ ơn bay tiền xếp lại là... ao à, ơn may đâu bao tiền xếp ít nhang bao tiền xếp mua cả thạ nè xếp mua tạ nè bao tục ta đây? xếp mua cả thạ non ờ xếp mua tạ mẹ đây ừ. ơn lục xếp ít nhang à. mày, ui, không phải ủy chẳng nè thì non ơi biển cán xin chút lấy nó thì non nọ à ôi ừ. quan phai hẹn đi thì non kiếp này กะบุพย์พี่ยัง lạc ลายน้องพี่น้องเน้องชุบานี้แหละก่อนอื่นก็ขอเก่าเข้ามาสบายดีและก็สวัสดีน้องพี่น้องเนาะอ่าบ๊ายบาย